เวลาที่ได้ไป site ของ Emperor ค่ะ สิ่งที่ว้าวและประทับใจที่สุดเลยก็คือเรื่องของ process การทำงาน เราก็เลยจะมาเจาะลึกกันว่าใน process การทำงานทำไม Emperor ถึงทำถึงขนาดนั้น
ที่ทีมช่างกำลังทำอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าขั้นตอนการ marking มันคือการเขียนแบบลงบนพื้นที่จริง การทำแบบนี้เสมือนกับว่าแบบที่เราเขียนในกระดาษเมื่อออกมาตามความเป็นจริงแล้วจะถูกต้องตรงกัน
ค่ะ
รู้ว่ามิติหนาเท่าไหร่ ปูนฉาบจะต้องหนาเท่าไหร่ เราจะสามารถควบคุมมิติอาคารได้ทุกส่วน ยิ่งถ้าเกิดเป็นงานคลาสสิกเนี่ย เมื่อไรที่มีความเป็นระเบียบ มีดิ่ง มีฉากที่ตรง ถือว่างานเนี่ยเป็นงานชั้นครู ผนังก่ออิฐ2ชั้นเนี่ยมันจะมีการเว้นแก็บช่องว่างเพื่อหน่วงทั้งความชื้นหน่วงทั้งความร้อนหน่วงทั้งเสียงก็เท่ากับผนังด้านในเนี่ยถูกถ่ายเทความร้อนมาน้อยที่สุดทำให้ลดทั้งเสียงลดความร้อนที่ถ่ายเทจากภายนอกความชื้นที่สัมผัสจากภายนอกเราจะให้ตัวผนังเนี่ยกลบเหลี่ยมเสาภายในด้วย Characteristic ไม่ว่าจะเป็นสไตล์ของบ้านหลังนี้ character ของลูกค้าจะถูกการคิดขึ้นมาใหม่ให้บรรจงเป็นของบ้านเฉพาะนั้นๆ เพราะฉะนั้นความเป็น Emperor เนี่ยจะไม่สามารถใช้ ornament ท้องตลาดทั่วไปได้ เราต้องการความเป็น unique เราต้องการความเป็นที่เฉพาะตัวเฉพาะตนของลูกค้าท่านนั้นๆ
พี่ว่าบ้านของพี่โดย Emperor ที่สร้างให้กับพี่ Emperor ไม่ได้สร้างบ้านแต่สร้างสิ่งมหัศจรรย์ให้กับครอบครัวพี่ สมกับสโลแกนที่ว่า We don't build a house, we create a phenomenon.